ครับ วันนี้เฮามาจ้วยอนุรักษ์ภาษาบาลีล้านนาของเฮากั๋นไว้นะครับ ก็มาเถิงบทสวดปฏิจจสมุปบาทนี่นะฮะ ต๋อนตี้ 6 แล้วนะครับ หันก่อ เฮามากอยเลยนะครับ หันก่อ ในภาษาล้านนา บาลีล้านนานั้น เปิ้นจะมีตั๋วซ้อนนะครับ หันก่อ ตั๋วซ้อนนะครับ พอดีตั๋วนี้ วันนี้มันบ่มีตั๋วซ้อนนะครับ หันก่อ มันบ่มีตั๋วซ้อน ถ้ามีตั๋วซ้อนแล้วปั๊บ ตั๋วตังหน้าตั๋วซ้อนจะต้องเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ ถ้าบ่มีไม้กุ ไม้กี ไม้อย่างอื่นก็เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ตังบนนะครับ ถ้ามันบ่มีตั๋วซ้อนอย่างเงี้ยนะครับ บ่มีตั๋วซ้อนนี่เฮาก็จะต้องอ่านไปเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วของมันนะครับ ตั๋วประกอบไม้นะครับ ไม้หรือสระนะครับ มันมีในภาษาบาลีล้านนานั้นมันมีอยู่แปดตั๋วนะครับ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ นะครับ แล้วก็ตั๋วอังเนี่ยมันตั๋วนะ หันก่อ ตั๋วอังเนี่ยมันก็เสมือนไม้ตั๋วนึ่งนะครับ มันคือไม้ซัดสะกดด้วยตั๋วงะนะครับ หันก่อ มันเจออะหยังมันก็อังอังนังนังจังจังหมดอะครับ มันสระอังนั่นนะครับ สระอังนั่นนะครับ แต่มันเป๋นสระตี้มันมีตั๋วสะกดนะครับ หันก่อ อันตั๋วอื่นๆ มันบ่มีตั๋วสะกดนะ มันจะอ่านไปเป๋นตั๋วของตั๋วของมันนะครับ อย่างเช่น อย่างตั๋วเนี้ย หันก่อ ตั๋วนี้มันตั๋วยะนะครับ หันก่อ ยะ ยอนะครับ ยะนะครับ หันก่อ อันมันเฮาผ่อแล้วมันบ่มีไม้นะครับ หันก่อ ความจริงแล้วมันมีไม้กะซ้อนรูปอยู่ในตั๋วของมันแล้วนะครับ หันก่อ เปิ้นอ่านว่ายะนะครับ ยะอ่านตั๋วของมันเอง มันก็ยะแล้วนะครับ อ่านยะนะครับ ยอนะครับ ยะนะ หันก่อ ตั๋วตะ หันก่อ อันนี้ตั๋วตะนะครับ มีไม้กี่นะครับ อ่านว่าตินะครับ ติ เสียงตีนะครับ เสียงตีนะครับ เสียงตีสั้นนะครับ ติ ติ อันตั๋วตะ หันก่อ ตั๋วตะมีไม้กังมนหรือตั๋วอังนะอยู่ข้างบนเนี่ยก็อ่านว่าตังนะครับ เสียงสามัญ หันก่อ ยะติตัง หันก่อ ยะติตัง หันก่อ อันนี้ตั๋วเปิ้นยืมตั๋วทอทหารมาเทียบบ่ได้นะครับ อย่าไปเข้าใจ๋ผิดนะครับ เฮามากอยภาษาบาลีไทยเลยนะครับ หันก่อ บาลีไทยเปิ้นก็เขียนได้อย่างอี้ หันก่อ อันมันบ่มีตั๋วซ้อน เปิ้นก็บ่ใส่จุดพินทุนะครับ หันก่อ หันก่อ มันก็บ่มีจุดพินทุนะครับ หน้าต๋าบาลีไทยเปิ้นเขียนได้อย่างอี้ หันก่อ วันนี้เฮาจะอ่านเป๋นกำเมืองนะครับ เฮานึกเสียว่า อันภาษาเหล่านี้คือภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ คือเทียบเอามาจากภาษาล้านนาตังบนปู๊นนะครับ หันก่อ ก็อ่านว่าอย่างอี้นะครับ หันก่อ ยะติตังนะครับ ยะติตังนะครับ หันก่อ อ่านว่ายะติตังนะ ถ้าอ่านบาลีเมืองบาลีไทยบ่เข้าใจ๋นะครับ กำอ่านผมเขียนไว้หื้อในบรรทัดตี้ 3 นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ หันก่อ อันถ้าอ่านไปต๋ามหลักภาษาไทยแล้วท่านจะได้เสียงสำเนียงไตยวนเจียงใหม่ไปเลยนะครับ หันก่อ หันก่อ เฮามาอ่านเลยนะครับ หันก่อ ยะติตังนะครับ ยะติตังนะครับ แปลว่าอะหยังนะครับ แปลว่า ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือนะครับ อันเขียนเป๋นภาษาล้านนาจาวบ้านได้ใดนะครับ หันก่อ อันนี้ภาษาล้านนาจาวบ้านปัจจุบันบ่าเดี่ยวนี้แล้วครับ เปิ้นเขียนได้อย่างอี้นะ หันก่อ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือนะครับ ได้ตั๋วนี้มันไม้ไก๋ยะนะครับ ไม้ไก๋ในภาษาจาวบ้านแล้วมันมีอยู่สองตั๋วนะครับ ไม้ไก๋ธรรมดาก็คือบ่มียะนะครับ หันก่อ อันนี้เป๋นไม้ไก๋ยะ ก็คือเอาตั๋วยะ ยะมาประกอบด้วยนะฮะ ก็คือได้ ได้นะครับ มันได้ ครับ ก็มีสองแบบนะครับ เขียนอย่างใดก็ได้นะครับ หันก่อ เฮามาดูภาษาบาลีล้านนาเก๊าเหง้านะครับ หันก่อ เปิ้นอ่านว่าอย่างอี้นะครับ ยะติตังนะครับ ยะติตังนะครับ ครับ ไปจ้วยกั๋นเฝิกเขียนเฝิกอ่านนะครับ จ้วยกั๋นอนุรักษ์กั๋นไว้นะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ